จากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวในเชิงที่ฝากเตือนหญิงสาว และผู้ที่ทำงานกลับบ้านดึกๆว่า #ใครกลับบ้านมืดๆค่ำๆระวังนะใครขับรถกลางคืนผ่านเส้นทางสมอทอดมาวังพิกุลแถวๆก่อนถึงโรงเรียนบ้านซับไม้แดงมีโจรวัยรุ่นดักเอาไม้ไผ่มาขวางทางไว้แต่ดีรถพี่สาวไม่ล้มประคองตัวอยู่มันเลยขับรถตามพอถึงซับไม้แดงมันเลยหยุดตามมันเอาขวดปาด้วยค่ะแต่ไม่โดนพี่สาวแถวบ้านเลิกงาน3 ทุ่มโจรก็ใจหมากับผู้หญิงตอนนี้พี่แถวบ้านไปแจ้งความแล้วค่ะปลอแฮชแท็กวัยรุ่น2คนอายุประมาณ20ต้นๆขับรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆแฮชแท็กฝากแชร์ซึ่งหลังจากข้อความดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปในโลกโซเชียลมีผู้ออกมาแสดงความคิดเห็นและกดแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากซึ่งก็มีผู้ใช้ Facebook หลายรายบอกว่าเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันมาก่อนหน้านี้เหมือนกันโดยเจอไม้ไผ่มาวางขวางถนนก่อนถึงโรงเรียนบ้านซับไม้แดงขณะที่มีผู้ใช้ Facebook อีกรายได้โพสต์ข้อความว่าระวังกันด้วยเด้อเมื่อคืนโดนมาแล้วพร้อมกับข้อความว่าเมื่อวานนี้ตอน2 ทุ่มก็โดนเหมือนกันแต่โดนที่บริเวณคอสะพานคลองป้นก่อนถึงฟาร์มเห็ดซึ่งอยู่ห่างจากผู้โพสต์รายแรกประมาณกว่า1 กิโลเมตรคิดอยู่นะว่าเหมือนตั้งใจวางเพราะไม้ยาวมากเลยแต่ก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความโดยคิดว่าไม้อะไรไงแต่ก็สงสัยเพราะมันเหมือนตั้งใจที่จะวางอย่างรั่วด้วยนะดีที่ไม่ได้จอดผู้สื่อข่าวจึงเดินทางลงตรวจสอบพื้นที่บนถนนสายซับสมอทอดวังพิกุลในเขตพื้นที่หมู่ที่1บ้านซับอุดมและหมู่2บ้านไร่6พี่น้องตำบลซับไม้แดงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์พบบริเวณจุดเกิดเหตุเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างและไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่โดยจุดเกิดเหตุคือบริเวณสะพานคลองป้นเวลากลางคืนน่ากลัวมากเพราะเปลี่ยวสองข้างถนนเป็นป่ามีต้นไม้หนาทึบและมืดมากในเวลาต่อมาพันตำรวจโทชะลอช้างเผือกรองผู้กำกับการปราบปรามโรงพักบึงสามพันพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบนำกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุและให้สัมภาษณ์ว่าหลังเกิดเหตุได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบออกตรวจสอบและสืบสวนหาข่าวโดยผู้ก่อเหตุจะเลือกเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาคันเดียวมาจนถึงขณะนี้ยังไม่มีผู้ใดถูกทำร้ายหรือถูกชิงทรัพย์โดยตนจะประสานไปที่แขวงการทางเพชรบูรณ์ที่2บึงสามพันให้ช่วยมาติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างให้เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่รถและเป็นการป้องกันอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับผู้พบเห็นสิ่งผิดปกติหรือประสบเหตุให้โทรแจ้ง 191 เจ้าที่ตำรวจจะเดินทางมาทันทีล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกาของวันที่ 21 พฤศจิกายนพันตำรวจโทชลอช้างเผือกและเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนำตัวนายเนตรขอสงวนนามสกุลอายุ 40 ปีกับนายต้นขอสงวนนามสกุลอายุ 25 ปี 2 ผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นคนภายในหมู่บ้านใกล้กับที่เกิดเหตุพร้อมกับไม้ไผ่ที่ข้างหนึ่งเป็นชั่วโมงอีกข้างหนึ่งเป็นสวิงมีความยาวเกือบ 3 เมตรมาทำการสอบสวนที่โรงพักบึงสามพันโดยที่นายเนตรให้การยอมรับสารภาพว่าในช่วงวันและเวลาดังกล่าวที่ผู้เสียหายได้มาแจ้งความไว้นั้นเป็นช่วงที่ตนกับนายต้นอยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุจริงโดยตนกับนายต้นได้มาหาปลาที่บริเวณใต้สะพานคลองป้นส่วนไม้ไผ่ที่ตนนำไปด้วยเป็นไม้ไผ่ที่ตนใช้ติดอุปกรณ์เครื่องมือในการจับปลาไม่ได้มีไว้สำหรับนำไปขวางถนนหรือมีไว้ทำร้ายและข่มขู่ใครแต่อย่างใดส่วนที่มีผู้มาแจ้งความว่าตนกับนายต้นใช้ไม้ไผ่ขวางถนนจะดักทำร้ายนั้นตนคิดว่าเป็นการเข้าใจผิดที่เห็นตนถือไม้ไผ่แล้วกลัวกันเองส่วนที่กล่าวหาว่าตนขับรถตามนั้นไม่เป็นความจริงเพราะตนจะขับรถกลับบ้านซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกันและตนพร้อมที่จะขอโทษทุกคนที่ตนเป็นต้นเหตุทำให้ตกใจและหวาดกลัวแต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของนายเนตรจึงได้ทำการเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายในข้อหาข่มขู่ผู้อื่นทำให้ตกใจกลัวพร้อมกับทำประวัติควบคุมความประพฤติเพื่อติดตามพฤติกรรมของบุคคลทั้งสองต่อไป
เขาตกใจบ้างอะไรบ้างแต่ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายอะไรเขาครับ แค่นี้ครับ
เราถ้าเจอเขาหรือว่าเขากล้ามาเนี่ยเราจะขอโทษขอโพยเขาไหม
ก็ถ้าทำให้เขาสบายใจขึ้นก็ผม ก็จะขอโทษเขาครับ
ขอโทษเขา
ครับผม
แล้วที่เขาว่าเฟี้ยงไม้ใส่ล้อรถอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงไม้ตกไหมมันไม้อย่างอื่นไหมเอาให้ชัดเจน
ไอ้ที่ว่าเพียงใส่อันนั้นไม่ใช่ครับผมไม
ที่ลงโซเชียลไปเนี่ย
่รู้อันนั้นไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องครับผมถืออยู่อย่างนี้ครับ
มัน ไม่รู้
ถือออกมาเฉยๆแล้วเราก็ขี่รถตามเข้ามาไม้มันยื่นออกไปเขาอาจจะเห็นไม้เขาจะอาจจะตกใจ
ถือไม้เฉยครับ ครับ ครับผม
แต่ที่ตำรวจไปตรวจสอบนะฮะทั้งวันเวลาทั้งสถานที่เนี่ยมันตรงกับผู้เสียหายไปพอดีเพราะมันไม่เป็นคนอื่น
ครับ
อ่า
มันนอกจากคนนี้ ที่ไปนะฮะ ดังนั้นนะคือลักษณะที่ว่าการแย่ที่ไปทำประทุษร้ายต่อทรัพย์หรือว่าไปหาปลาแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ที่อะไรที่ไป
ขอโทษนะครับ
อ่า
ขอโทษทุกคนนะครับ
อ่า
แต่ ผมไม่เคยคิดประทุษร้ายหรือว่าต่อทรัพย์สินใครครับตลอดเวลาที่ผมอยู่สมอทอดเพราะผมก็เด็กสมอทอดครับ
อ่า
ผมแค่คนหากินเฉยๆครับ
อ่า
นะครับ
โอเค ในส่วนที่มันผิดมันพลาดไปหรือว่าที่ทำให้เดือดร้อนชาวบ้านไปขวางทางชาวบ้านอะไรบ้างเนี่ยเราก็ยอมว่าจะเสียค่าปรับหรืออะไรยังไงว่าไป
ถ้า มันเป็นงั้นถ้าเป็น ต้องเสียค่าปรับก็ต้องเสียครับ ก็ยอมเสียครับ
แล้ว เราก็อย่าไปก่อพฤติกรรมแบบนี้
แล้วผมจะไม่ทำอย่างนี้แล้วครับ
อีก
ครับ
คือให้เขาตกใจกลัวอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคือระหว่างที่เขาบอกว่าแจ้งความมาเนี่ยไอ้ตอนระหว่างที่เขาแจ้งมานะในเฟซเขาลงมาว่า มีผู้เสียหายเนี่ย ไป ล้อรถเนี่ยยางแบน แล้วขับไปเนี่ยเราไปเจออีกไหมอีกคนที่เจอเนี่ยในวันเดียวกันเนี่ย
ผมเจอรถจอดอยู่ข้างทางจริงครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ารถเขายางรั่วหรือว่ารถเขาเสียแต่ผมเห็นเขาจอดอยู่ข้างทาง
จอดอยู่ยังไง ที่ว่าเขาหนีเรามาเนี่ยมันจริงเท็จขนาดไหน
เขาไม่หนีผมแล้วครับ
ไม่ได้หนี
ครับ
ขี่ตามกันมา
ใช้เส้นทางร่วมกันขี่ตามมาแล้วผมก็แซงเขา
แล้ว ระหว่างที่เราแซงเข้ามาหรือในที่ตามที่เราจริงเนี่ยมันมีคันอื่นอีกไหมที่จะก่อเหตุแบบเนี้ย มีไหมเพราะมัน ได้มาซักถามแล้วเวลาเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ตรงบริเวณนั้นจริงนะครับแต่ทางเจ้าตัวเนี่ยเขาก็รับสารภาพนะครับ ว่าได้ขับรถขึ้นมาตรงตามเวลาที่ผู้เสียหายเขาเห็นอะไรก็เห็นแต่ก็ข้อมูลอาจจะไม่ไปตรงความจริงกับเขานะครับทางนี้ก็บอกว่าเขาไปหาปูหาปลามาแต่ทางฝ่ายผู้เสียหายก็เกิดการตกใจกลัวว่าเป็นการ เกรงว่าจะไปประทุษร้ายต่อทรัพย์นะครับหรือว่าไปทำร้ายร่างกายชีวิตและทรัพย์สินของเขานะครับเขาก็ยอมรับอย่างลูกผู้ชายนะครับว่าเขาไปทำมาหากินแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกันทั้งฝ่ายสองฝ่ายนะดังนั้นก็เลยนำตัวมาก็ ทางนี้เขาผิดอะไรแล้วก็มาเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายนะครับก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ โทษต่างๆนี้พอดูทางกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ร้ายแรงนักนะฮะยังไม่ได้ร้ายแรงนักแล้วก็กระทำตามอำนาจหน้าที่ที่เราจะกระทำได้นะฮะอย่างเช่นกรณี ที่เขา ขับรถขึ้นมาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวหรือยังไงเนี่ยเราก็ดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับไป นะอย่างเช่นกรณีที่เขา เอาไม้ขวางทางหรือไม้ที่เขาแบกมาเนี่ยมันขวางทางกีดขวางการจราจรอย่างอื่นเนี่ยก็ดำเนินคดีตามนี้นะครับ ส่วนข้อหาต่างๆที่มันเกี่ยวข้อง นะครับอย่างเช่นเขาพกอาวุธมีดไปหาหนูเวลากลางคืนอะไรต่างๆเนี่ย นะครับอาจจะข่มขู่ลักษณะเหมือนการข่มขู่ให้คนอื่นตกใจกลัวเนี่ย เราก็จะเปรียบเทียบปรับไปตามกฎหมายอาญาต่อไปนะเป็นพื้นที่จุดนี้นะฮะเป็นเส้นทาง 3004 นะฮะสมอทอด ไผ่สาลีนะครับที่ว่า ลงสื่อโซเชียลนะฮะ ว่ามีกลุ่มวัยรุ่น จะเป็นการคึกคะนองหรือไม่หรือว่าจ้องจะทำร้ายร่างกายหรือว่าจ้องประทุษร้ายต่อทรัพย์นะฮะ ได้เอาไม้บริเวณข้างทางเนี้ยนะฮะโยนใส่ล้อรถจักรยานยนต์เพื่อให้รถจักรยานยนต์เสียหลัก นะฮะเพื่อจะหวังประทุษร้ายอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะอย่างที่พูดมานะฮะ เจ้าที่ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ รับแจ้ง เมื่อวันที่18วันจันทร์นะเหตุเกิดวันกลางคืนวันที่17นะฮะ 2 ทุ่มกว่านะฮะเส้นทางสายนี้คือเจ้าที่ตำรวจ ได้ขี่ผ่านเป็นประจำนะฮะคือ วันนั้นเป็นงานงิ้ววังพิกุลวันแรกนะฮะที่จะอยู่จากถัดนี้ประมาณ10 กว่าโลนะฮะเจ้าที่ตำรวจทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบเนี่ยก็ขี่เส้นทางผ่านเส้นทางนี้ก็ไม่ประสบพบเห็นนะฮะ แสดงว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคอยจ้องมองว่ามีรถจักรยานยนต์มาคันเดียวเนี่ย ก็จะทำการก่อเหตุนะฮะแต่ส่วนถ้ามีรถหลายๆคันตามกันมาเนี่ยก็จะไม่ก่อนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ประทุษร้ายหรือทำร้ายร่างกายผู้หนึ่งผู้ใดหรือยังไม่ได้ชิงทรัพย์ผู้หนึ่งผู้ใดนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีภูธรบึงสัมพันธ์เนี่ย ด้วยความไม่นิ่งนอนใจนะก็จัดกำลังออกมาตรวจ โดยตลอดทั้งในเครื่องแบบนะฮะให้สายตรวจ20เนี่ยก็วนดูตลอดเป็นระยะ แล้วก็ให้สารวัตรสายสืบนะฮะนอกเครื่องแบบเนี่ยก็จะมาซุ่มนะฮะซุ่มเป็นจุดๆไปนะเพื่อจะติดตามกลุ่มนี้มาดำเนินการให้ได้นะฮะเพื่อจะไม่ให้ลดความหวาดกลัวของประชาชนนะครับแต่ก็ขอฝาก ให้พี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่าทางที่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะจะทำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้นะครับใช้รถใช้ถนนด้วยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนด้วยนะครับ